ดูบอลหลังบ้าน สวัสดีครับ ก็อยู่กับผมนะครับ จอร์จดูบอลหลังบ้าน กลับมาเจอกันนะครับในวันพฤหัสที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก่อนที่จะเข้ารับชมคลิปนะครับ ผมก็อยากจะฝากช่องทางการติดตามครับ ที่ Facebook ฮะ ดูบอลหลังบ้าน แล้วก็ที่ YouTube ครับ ดูบอลหลังบ้านเช่นเดียวกันครับ ก็อยากจะฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์บอลต่อๆไปนะครับผม สำหรับวันนี้ผมก็ขอหยิบยกคู่ของ โรม่าเจอกับอูดิเนเซ่นะครับในศึกกัลโช่ซีรี่ย์อาครับ คู่นี้ครับจะเตะกันในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าทีเตะกันที่สนามสตาดิโอโอลิมปิโกที่กรุงโรมนะครับ เราไปดูอันดับตารางคะแนนกันหน่อยครับ หมาป่าแห่งกรุงโรมครับโรม่าอยู่อันดับที่ห้าครับแข่งไปแล้วสี่นัดชนะสามแพ้หนึ่งมีเก้าคะแนนครับ ส่วนอูดิเนเซ่ทีมเยือนครับอยู่อันดับที่เก้าฮะแข่งไปแล้วสี่นัดชนะสองเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งมีเจ็ดคะแนนครับผม คู่นี้เรามาดูสถิติกันหน่อยครับผลงานที่เจอกันของทั้งสองทีมครับนับย้อนกลับไปหกนัดหลังสุดนะฮะ หกนัดหลังสุดของทั้งสองทีมครับเป็นฝั่งเจ้าบ้านครับโรม่า ทำได้ดีกว่านะครับชนะไปถึงสี่เกมครับส่วนทีมเยือนนะชนะไปสองเกมนะครับถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยโรม่าชนะไปถึง หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และทีมเยือนครับชนะไปได้ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับผม เรามาเช็คฟอร์มห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมกันหน่อยครับ ห้านัดหลังสุดในทุกรายการนะครับโรม่า ชนะไปสี่เกมครับแล้วก็มีแพ้ไปหนึ่งเกมนะครับโดยเกมล่าสุดเป็นเกมที่แพ้ให้กับเวโรนาไปสองประตูสามในศึกกัลโช่ซีรี่ย์อานี่แหละฮะนะครับ ส่วนฝั่งอูดิเนเซ่ครับห้านัดหลังสุดเนี่ยก็ ชนะไปสามเกมครับเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมโดยเกมล่าสุดก็แพ้ให้กับนาโปลีครับในกัลโช่ซีรี่ย์อานี่แหละฮะนะครับ เรามาดูความพร้อมก่อนเกมของทั้งสองทีมกันหน่อยครับ ไล่ดูผู้เล่นบาดเจ็บของทั้งสองทีมนะครับโรม่าฮะมีผู้เล่นบาดเจ็บเพียงแค่คนเดียวก็คือเลโอนาร์โด สปินาโซล่านะครับผมส่วนฝั่งอูดิเซ่ฮะผู้เล่นบาดเจ็บจะมีอยู่สองคนนะครับก็มี เนโตลอฟสกี้กับ อูโดกี้นะครับแล้วก็ส่วนในลายเจนอังเจลาเซนเนี่ยยังรอเช็คความฟิตนะครับ ส่วนความพร้อมในด้านอื่นนะครับเจ้าบ้านครับโรม่าครับวันนี้เนี่ยก็ไม่มีปัญหาในการจัดตัวผู้เล่นนะครับเนื่องจากตัวหลักอยู่กันครบเลยนะนะครับไม่ว่าจะเป็นเฮลิกมาคิตยานจอร์แดนแวตูส่วนในด้านหน้าก็จะเป็นแทมมี่เอบราฮัมเนี่ยอยู่กันครบเลยนะครับส่วนในฝั่งของอูดิเนเซ่เนี่ยวันนี้ จากตัวผู้เล่นที่นัดล่าสุดที่แพ้ให้กับนาโปลีครับนั่นคือผู้เล่นชุดที่ดีที่สุดของอูดิเนเซ่แล้วนะครับนะและคาดว่าตัวหลักก็ยังจะอยู่กันครบไม่ว่าจะเป็นนาวเอลโมลิน่าเยลาเซนนะครับผม เราไปดู สิบเอ็ด ผู้เล่นที่คาดการณ์กันว่าจะลงกันในวันนี้ของทั้งสองทีมกันนะครับ เริ่มจากเจ้าบ้านครับโรม่าคาดว่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับ ผู้รักษาประตูก็จะใช้ลุยปาติซิโอนะครับแนวรับสี่ครับวันนี้จะใช้ริคาร์ดอปครับจาลูก้ามันชินีอินบาเยสและก็ลิคาโดคาลาฟิออรี่นะครับ กลางรับสองครับจะใช้จอร์แดนเวตูจับคู่กับไบอันคริสตานเต้ แนวรุกสามคนวันนี้จะใช้เฮริกมาคิตยานครับลอเรนโซเปเยกินีแล้วก็นิโคโลซานิโอโลนะครับส่วนหน้าเป้าจะวางแทมมี่อับบราฮัมลงล่าตาข่ายครับผม ส่วนทีมนี้ครับคาดว่าจะมาในระบบ สาม ห้า สอง ครับผู้รักษาประตูก็จะใช้มาโกซิเวสตี้แนวรับสามคนครับโรดิโกเบเชาบรัมนุยติงแล้วก็ซาเมียนะครับตรงกลางห้าคนครับจะใช้นาฮูเอลโมลินาโตกายอาราน วาเลสโรเบโตเปเรล่าแล้วก็แยนลาเซนครับ กองหน้าสองคนครับจะใช้อิกนาซิโอปุสเซโตแล้วก็เคลาดเดเลโฟครับผม เรามาดูทัศนะก่อนเกมของผมกันบ้างนะครับในเกมวันนี้นะครับทั้งสองทีมนะฮะต้องบอกว่าพลาดท่าในเกมศึกกัลโช่ซีเรียมาทั้งคู่เลยนะครับโดยการที่โรม่าฮะแพ้กับเวโรนามา สองสาม แล้วก็ฝั่งอูดิเซ่แพ้กับนาโปลีถึง สี่ประตูต่อศูนย์นะครับซึ่งทั้งสองทีมมาจัดชุดที่ดีที่สุดลงเล่นในวันนั้นด้วยนะครับและวันนี้เนี่ยคาดว่าจะกลับมาลงเล่นด้วยความคึกคักอีกครั้งหนึ่งนะครับ และถ้าเรามองกันแบบภาพรวมๆนะครับฝั่งเจ้าบ้านครับโรม่าฮะ มี ตรงกลางสองคนที่ค่อนข้างจะแน่นไม่ว่าจะเป็นแวตูกับคริสตันเด้แล้วก็แนวรุกครับมีมากิตยานเปเยกินี่ซานิโอโลนะครับซึ่งเป็นตัวทำเกมได้อย่างดีเลยนะครับส่วนฝั่งทีมเยือนครับมาใน สาม ห้า สอง เนี่ยอูดิเนเซ่มารับและรอโต้กลับอย่างแน่นอนครับเชื่อว่าวันนี้เนี่ยโรม่าฮะจะเปิดเกมรุกแบบระมัดระวังนะครับและรอเข้าทำแบบ ชัวร์ๆนะครับนั่นคือสไตล์ของโจเซ่มูรินโญ่และรอจังหวะทีเด็ดทีขาดเนี่ยอาศัยอาวุธหนักโจมตีเข้าใส่อูดิเนเซ่ และผู้เล่นที่เป็นตัวทีเด็ดทีขาดนะฮะมองกันภาพรวมแบบสองฝั่งเนี่ยฝั่งโรม่าจะมีดีกว่านะครับอย่างชัดเจนเลยนะครับซึ่งในเกมวันนี้เนี่ยโรม่าจะค่อยๆนวดอูดิเนเซ่ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับจนกว่ากำแพงจะแตกนะฮะและเราดูว่าอูดิเนเซ่จะโต้กับโรม่าได้ผลหรือเปล่านะครับผม เราไปดูเรทราคากันหน่อยครับเรทราคาเปิดมาที่ฝั่งเจ้าบ้านหมาป่าโรม่าต่อหนึ่งลูกนะครับผม จากเรทราคานี้เนี่ยถ้าจะให้เลือกอยู่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งเพื่อที่จะให้ทำกำไรนะผมเชื่อว่าโรม่าวันนี้มีสามแต้มแน่นอนนะครับแล้วก็เราต้องไปลุ้นกันว่าโรม่าจะชนะเกินเรททะลุราคาที่ต่อรองไว้หรือเปล่าฉะนั้นเนี่ยฟันธงฮะอยู่ฝั่งหมาป่าโรม่าซ่าในบ้านครับผม ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการวิเคราะห์ฟุตบอลวันนี้นะครับในศึกกัลโช่ซีเรียหยิบยกคู่โรม่าเจอกับอูดิเนเซ่นะครับก็ผมฮะจอร์จดูบอลหลังบ้านก็อยากจะฝากช่องทางการติดตามครับที่ Facebook ฮะดูบอลหลังบ้านแล้วก็ที่ YouTube ครับดูบอลหลังบ้านเช่นเดียวกันครับก็อยากจะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกรุ้งกริ้งกุ้งกิ้งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์บอลต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับ